คุณป้าติ๋มคุณป้าวุฒิแล้วก็คุณลุงอูนะคะกลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่วันนี้มีหัวข้อที่เปลี่ยนไปนะคะก็คือเป็นกิจกรรมดนตรีบำบัดสำหรับผู้สูงอายุแต่เป็นเครื่องดนตรีไทยนะคะก็คือขลุ่ยนั่นเองนะคะค่ะนั้นสวัสดีนะคะทุกๆท่านค่ะ วันนี้ครูการเราเปลี่ยนหัวข้อเรื่องแล้วใช่ไหมคะหลังจากคราวที่แล้วเป็น ชิง
ชิงฉาบ
ฉาบสนุกสนานมากนะคะครั้งนี้เป็นขลุ่ยจะสนุกแค่ไหนหรือจะยากแค่ไหนครูการลองเล่าให้ท่านผู้ชมทางบ้านหรือ ผู้ชมในห้องส่งก็คือผู้เข้าร่วมได้ฟังกันนะคะ
ได้เลยครับ ก็จริงๆขลุ่ยเนี่ยจะเป็น อ่าเครื่องดนตรีที่ แนะนำให้ฝึกเพราะว่ามีประโยชน์เยอะเหมือนกันแล้วอย่างคือต้นทุน ไม่สูงมาก
อืม
ราคาไม่เกินร้อยบาทก็สามารถ ที่จะหาซื้อมาเป่าเล่นที่บ้านได้อะไรเงี้ยครับเนาะ แล้วอย่างคือเราเรียนเรื่องการอ่านโน้ตมาแล้วใช่ไหมครับก็นี่แหละก็จะได้เอาการอ่านโน้ตมาใช้จริงกับเครื่องดนตรีชิ้นนี้
จำกันได้ไหมคะ จำกันได้ไหมคะ <laughs> คุณป้ายักคิ้วยักคิ้ว ยักคิ้วนี่ได้หรือไม่ได้นะคะ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ <laughs> ครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวถ้าจะไม่ได้เรามาทวนกันใหม่ได้นะว่าสะกิดนิดเดียวก็ได้แหละ
ค่ะ
นะ
อืม
ก็เดี๋ยวขอพูดเรื่องประโยชน์ของขลุ่ยก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
คือ ขลุ่ยเนี่ยเป็น เครื่องดนตรีที่ที่เป็นเครื่องเป่าเนาะเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่จะได้ฝึกแน่ๆคือการควบคุมลมหายใจ
อืม
อืมใช้ลมหายใจเราจะใช้ลมเบา ลมหนักลมแรงมากน้อยแค่ไหน นี่แหละครับเสียงที่ออกมา จะบอกเราทันทีเลย
จะ อ๋อว่าเรามีลมหายใจแบบไหนใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ คือจริงๆเนี่ยเรามีลมหายใจทุกคนมีลมหายใจอยู่แล้วใช่ไหมครับเนาะแต่ว่าเราจะฝึกควบคุมมัน
ใช่ค่ะ
นั่นเองให้ได้เสียงที่ไพเราะออกมา
อืม
ขลุ่ยเนี่ยก็เป็นเครื่องดนตรีชิ้นดีที่จะช่วยฝึกควบคุมลมหายใจได้
ค่ะ
นอกจากนี้เนี่ยนอกจากควบคุมลมหายใจแล้วได้ประโยชน์อะไรบ้างก็ในเรื่องของ ออกซิเจนในร่างกาย ออกซิเจนถือเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในร่างกายเราเนาะเหมือนเราหายใจเข้าไปแล้วก็เอาเอาออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมครับ
อืม
เนื่องจากขลุ่ยเป็นเครื่องเป่า ใช้ลมหายใจใช้การหายใจก็ต้องเพราะฉะนั้นออกซิเจนต้องได้แน่นอน อันนี้คือเป็นประโยชน์หลักๆนอกเหนือจากนี้ก็จะมีประโยชน์ด้านอื่นอีกอย่างเช่นเรื่องของการควบคุมกล้ามเนื้อนิ้วมือเพราะว่าเราจะใช้นิ้วมือในการบังคับให้เกิดเป็นเพลงต่างๆใช่ไหมครับได้ใช้สมองด้วยสมองต้องนึกว่า
อืม ค่ะ
อ๋อฉันจะเป่าสมมุติจะเป่าตัวโดต้องทำท่านี้จะเป่าตัวซอนต้องทำท่านี้อย่างเงี้ยครับ ถามว่า ทำไมถ้าเกิดจะอยากได้กล้ามเนื้อมืออยากได้ออกซิเจนเยอะๆร่างกายสดชื่นใช่ไหมครับอ่าอยากฝึกสมอง ทำอื่นก็ได้นี่
ออกกำลังกายก็ได้
ใช่
แต่ทำไมถึงต้องเลือกที่จะเป็น
คือขลุ่ยเนี่ย
ขลุ่ย
หรือดน อ่า ดนตรีบำบัดหรือการเรียนดนตรีเนี่ยครับ ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถผู้สูงอายุสามารถเลือกได้ เป็นตัวเลือกให้กับเขานั่นเอง
อืม
คือดนตรีก็จะมีจุดแข็งที่ว่าทำแล้วมันเพลินอะ
อือฮึให้ให้อารมณ์ที่ดี
ใช่มันมีแรงจูงใจอยากจะทำให้ได้ อะไรเงี้ยครับเนาะ
อือฮึ
ก็เลยก็เลยอยากเสนอแนะอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่จะเป็นตัวเลือกเป็นกิจกรรมในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุนะครับ
ไม่ อือฮึค่ะแล้วนอกจากประโยชน์ทางที่กล่าวมาแล้วยังมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างไหมคะถ้าทำเป็นกลุ่มแล้วได้อะไรไหมหรือว่าทำคนเดียวควรจะทำคนเดียวหรือแบบได้ความรู้สึกทางด้านไหนเป็นพิเศษไหมคะอะไรเงี้ยค่ะ
ก็โดยทั่ว ๆ ไปโดยพื้นฐานนะครับ ถ้าเกิดทำเป็นกลุ่มเนี่ยก็จะดีมากเลย ฝึกด้วยกัน
ค่ะ
ได้ฝึกการสังเกต ได้ช่วยเพื่อน เพื่อนได้ช่วยเรา
อืมจะผิดจะถูกไม่เป็นไรอย่างที่บอกใช่ไหมคะดนตรีบำบัด
ใช่ครับได้ทำทำให้เกิดเหมือนปฏิสัมพันธ์ที่ดีอะครับ เพราะว่าการทำ
อืม
ทำให้เกิดบรรยากาศของการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
อืม
อย่างถ้าเกิดเราเล่นด้วยกันเป็นวงใช่ไหมครับ ก็ได้ฝึกฟังกัน เอ๊ะ ฉันจะเร็วกว่าเพื่อนหรือเปล่านะ หรือเพื่อนคนนี้เป่าเร็วเหลือเกิน ฉันต้องเป่าตามให้ทัน อะไรเงี้ยครับเนาะ
อืม
ก็จะได้ประโยชน์ด้านนั้นเพิ่มมาอีก
อาจจะเตือนกันสอนกันช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือช่วยให้ความสัมพันธ์กลับมาดีงามหรือดีงามมากยิ่งขึ้นอย่างนั้นนะคะอ๋อแล้วนอกประโยชน์ที่กล่าวไปแล้วยังมีอะไรเหลืออีกไหมคะที่ยังไม่ได้บอกท่านผู้ชมทางบ้านหรือว่าน่าจะประมาณนี้
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ก็จริงๆ
หรือว่าเดี๋ยวลองทำแล้วลองแนะ
จริง ๆ ถ้าเกิดเป็นสังคมขึ้นมาในเรื่องของการฝึกดนตรี
ค่ะ
อะไรเงี้ยครับ ก็ทำให้เกิดการแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนบทเพลง เออ ฉันไปฝึกเพลงนี้มานะ
อือฮึ
มันง่ายมากเลย เธอฝึกเพลงนี้หรือยัง เอ๊ะ ฉันยังทำอันนี้ไม่ได้ ฉันยังเป่าตัวโดไม่ได้เธอมีเทคนิคไหนกันบ้าง
มีเทคนิคไหน
ทำให้เกิดบทสนทนา
อือฮึค่ะ
ระหว่างผู้สูงอายุด้วยกัน เพราะว่า อ่า เมื่อเข้าสู่วัยผู้สูงอายุเนี่ยครับ สิ่งที่หลายท่านต้องการคือการได้พูดคุย
ได้รับการยอมรับ
ใช่ ใช่ครับ
การมีเพื่อนใช่ไหมคะไม่ได้เหงาๆอยู่คนเดียวนะคะโอ้แสดงว่าได้ความรู้ได้ประโยชน์มากมายเลยนะคะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยครูการยังมีอะไรเหลือไหมคะถ้าไม่มีปุ๊บจะให้สอนแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่แล้วครับ ครับ จัดเลยแล้วกันนะครับ สอนเลยแต่ว่าขลุ่ยเนี่ยคือว่าเราก็ต้องมีข้อควรระวังนิดหนึ่งเนาะคือเรื่องของความสะอาด
ได้ค่ะ ยังไงเอ่ย อืม
อาแล้วก็ไม่ควรที่จะแบ่งปันกับเพื่อน
ของใครของมัน
ใช่ครับแล้วก็ควรจะหมั่นทำความสะอาด
นะคะ
ล้างน้ำให้สะอาดนะครับ
อืมนั้นวันนี้ก็คือเราจะแจกกลับบ้านเลย
ครับผม แล้วก็ของใครของมันเลยครับ <chuckles> แจกกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับอ่า
<laughs> ได้ค่ะอายิ
เดี๋ยวลองหยิบขึ้นมาคนละหนึ่งเลานะครับ
ได้ค่ะส่งต่อไปเลยค่ะ
ก็ระวังทำเครื่องหล่นพื้นเพราะว่าอาจจะเกิดการเสียหายได้นะครับ
อย่างที่บอก อืม
ก็ก่อนอื่นเรามารู้จักขลุ่ยก่อนนะว่าขลุ่ยที่ที่เราใช้กันในวันนี้นะครับ ก็คือเรียกว่าขลุ่ยเพียงออ จริงๆขลุ่ยมีหลายประเภทนะครับเนาะ
อืม
แต่วันนี้ที่สอนนี่คือขลุ่ยเพียงออนะครับอันนี้คุณลุงคุณป้าก็จะได้
ค่ะ
จดจำชื่อที่เป็นมาตรฐานไว้ด้วยนะ เราจะเริ่มจากการจับเลยแล้วกันนะครับเอามือขวาไว้ข้างบนนะครับ ตรงด้านนี้ด้านนี้เป็นเชือกนะครับไปห้อยเวลาที่เราเก็บใช่ไหมครับแล้วก็ห้อยได้ ด้านตรงข้ามจะเป็นด้านที่เราเอาปากเข้าไปเป่า <coughs> นะครับ เราเริ่มจากการจับก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ รูจะเห็นว่ามีรูหนึ่งรูอยู่ข้างหลังเอานิ้วโป้ปิดไว้นะครับนิ้วหัวแม่มือปิดไว้ แล้วก็ข้างบนเป็นสามนิ้วนะครับ แบบนี้นะครับ อ่ะผมเปิดด้านหลังให้ดูนะด้านหลังมีรูหนึ่งรูใช่ไหมครับ เอาหัวแม่มือปิดไว้แบบนี้นะครับแล้วพลิกมาด้านหน้า ปิดข้างบนสามนิ้วนะครับ พยายามปิดให้สนิท
นิ้วชี้สามนิ้วนะคะ
อ่าโอเคครับอ่าเดี๋ยวทุกคนวางขลุ่ยที่ตักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ระวังร่วงนะครับหงายมือขึ้นมานะครับ เดี๋ยวลองหาสิครับว่าพื้นที่ตรงไหนของนิ้วที่ใหญ่ที่สุด อ่าเดี๋ยวกล้องซูมมาที่มือได้เลยนะครับ
นูนนูน
ใช่ครับ เนาะตรงนี้เนาะ
นิ้วชี้
ข้อนิ้วครับ
โอ้ ขอนิ้วใหญ่สุดแล้วครับเอาตรงปลายนิ้วครับตรง
<laughs>
ตรงปลาย
ปลายนิ้วเนาะ อ่าตรงนี้นะครับตรงที่ผมเอาเล็กจิกเนี่ยครับจะเป็นพื้นที่ที่มี
ตรงปลายทุกนิ้ว
ใช่ครับตรงนี้นะทุกคนดูที่จอได้นะครับเนาะพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดนะ อ่าที่ไม่ควรเอาไปปิดรูคือตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยครับ
ข้างบนไม่ควรใช่ไหมคะ
ตรงนี้เลยครับเพราะว่าพื้นที่น้อย และอย่างบางทีเล็บยาวใช่ไหมครับ พอเล็บยาวปุ๊บเนี่ยก็ทำปิดรูไม่สนิทเพราะฉะนั้นเวลาที่ปิดรูคือตรงนี้ โอเคไหมครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับอ่าลองใหม่ให้ลองใหม่ อ่าลองดูนะครับ แบบนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้ไม่ควรปิดนะครับไม่ใช่แบบนี้นะฮะ อันนี้ห้ามทำนะครับ เพราะว่าแบบนี้คือรูจะปิดไม่สนิทจะเห็นว่าครับมันจะมีรูเห็นไหม มันอาจจะมีช่องโหว่ได้ พอมีช่องโหว่ออกมาเนี่ยครับเสียงก็จะออกไม่เต็มที่นะครับเนาะให้ปิดให้สนิทแบบนี้นะครับ อ่าเราลองสังเกต
เอาบนป้า
ลงข้างล่างยังไงนี่
ใช่ครับหรือไม่ก็
ยังยังยังไม่ต้องข้างล่างนะคะ
เอาข้างบนก่อนนะครับอ่าเราดูให้กันและกันครับ ว่าสนิทไหมครับสนิทไหมครับ
มันลงข้างนิ้วชี้ไม่สนิท
อ่า
อ่านี่
เราคอยดูดูดูให้กันและกันอันนี้ก็ได้ทักษะสังคมแล้วนะครับเราได้แลกเปลี่ยนกันโอเคอ่าคราวนี้ผมเอามือเดียวก่อนเนาะ
ค่ะ
มือเดียวก่อนนะครับอ่าคราวนี้ลองเป่านะครับ ไม่ใช่อมเข้าไปทั้งอันนะครับไม่อมนะครับ ให้ลืมฝีปากตัวนี้นะครับ แล้วก็เป่าไป อ่าลอง โอเคครับอ่าดีมากครับ อ่า
ตรงนี้ปิดหรือเปล่าคะ
ข้างหลังปิดด้วยครับต้องคอยดูนะต้องคอยดูนะอ่าเวลาเป่าลองลองลองหันหน้าหากันในลักษณะนี้ก็ได้ครับอ่าเดี๋ยวคุณเล็กลองหันหน้ามาหาผมนะครับปึ๊บอย่างนี้ครับแล้วก็คอยดูให้กันว่ารูเนี่ยสนิทไหม
ติดค่ะ ต้องปิดรูให้สนิทนะคะ
เข้าปาก
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ
อ่า
<coughs> คุณปฏิมัน
ทำไมไม่มือนี้อ่ะ นี่มือซ้าย มือขวาเหรอ
มือขวาค่ะ
ขวาครับ
อ๋องั้นแม่ปิด
<laughs> โอเค
อ่าคุณลุงมีรูปิดรูไม่สนิทนะครับ
อ่าถูกแล้ว
อ่าเยี่ยมมากครับอ่าเยี่ยมมากครับ
อ่ะปิดให้สนิท
อ่าคุณลุงลองดูนะครับ
เป่าเป่า เป่าดิ
ดีมากครับ อ่ามีไม่
ข้างล่างไม่สนิท
ยัง
สนิทสองร
ไม่สนิทสูองนิ้วโป้ง
ไม่สนิท <laughs>
โอเค
ข้างหลังคุณลุงปิดข้างหลังหรือยังคะรูข้างหลัง
ปิดแล้ว
ปิดแต่มันแง้มแง้มอยู่ไงนี่ไง
ให้ตรงรู
เอาเอาเต็มนิ้วอย่าเอา
อ่ากดแน่นๆได้ครับ
ไม่เป็นไรค่ะใจเย็นๆอ่า อ่า
อ่าลองดูครับ
<laughs>
โอเค <laughs> อ่าเดี๋ยวผมให้ฟังแบบนี้นะครับถ้าเราใช้ลมแรง อันนี้ก็แบบเต็มสูบเราเลย
เสียงจะสูง
ใช่ครับ อ่าถ้าเกิดลมเบาๆ อ่าลองฟังนะครับ อ่าโอเคนะครับ อ่ามีดีมากครับ อ่าเดี๋ยวเราลองเป่าทีละคนทีละคนดีไหมครับอ่าเริ่มจากผมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยววนมาทาง
ดีค่ะ
ไปวนไปเรื่อยนะครับแล้วปิดท้ายที่คุณเล็กนะครับ อ่ามีรูไม่สนิทหนึ่งรูนะครับ
เอามือซ้ายช่วย
อ่า
พยุงข้างล่างก่อนก็ได้ค่ะถ้าถือไม่ไหว
เยี่ยมมากครับอ่าคุณป้าลองดูครับ อ่าได้ครับ โอ้โห
อืมเยี่ยมเลย
ลมมาแรงมากเยี่ยมมากครับอ่ะขออีกทีนึงครับขอลมเบาๆนะครับ
เบา
เยี่ยมมากครับอ่าเจอที่คุณเล็ก โอเคเยี่ยมมากครับอันนี้ไหนๆก็สอนอย่างนี้แล้วคือสอนจำตัวโน้ตเลยแล้วกันนะครับอันนี้คือตัวซอนนะครับ
ตัวซอน
อ่านี่คือตัวซอนนะเดี๋ยว
นิ้วที่กดตอนนี้นะคะเป็นตัวซอนนะคะ
ใช่ครับ เดี๋ยวเราจะลองเปิดสักนิ้วหนึ่ง ทุกคนเอามืออีกมือหนึ่งจับประคองข้างล่างได้นะครับเนาะเปิดอีกสักนิ้วหนึ่งนะครับ อ่าลองเดาสิครับ ว่าจะเป็นตัวอะไร
เดาน่าจะเป็นตัวอะไรคะ
โด โด
ซอน
โดป่ะ
เป็นตัวแล้วยังไม่ใช่ครับ
ตัวอะไรคะ
เล
ยังไม่ใช่ครับ <laughs> เดาได้เรื่อยๆครับเดาได้เรื่อยๆ
เดาเดาอะไรคะ
มี
ไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่
ตอน
ซอนอันอันนี้คือซอน
เมื่อกี้ซอนไปแล้ว
ล
แล้วครับ
อันนี้ซอน
เอาตอนไปแล้ว
า
ใช่แล้วครับ
อ่าถูกแล้วถูกแล้ว
ลา
ถูกต้องครับ
ลา
<laughs> เก่งมาก วิธีการจำง่ายคือว่าพอเราเปิดนิ้วใช่ไหมครับเสียงมันก็จะสูงขึ้น
ตัวลาค่ะ
เสียงที่สูงกว่าตัวซอนก็คือตัวลา อ่าใช่ไหมครับอ่าทุกคนปรับตัวลาพร้อมกันนะครับอ่าหนึ่งสองสาม อ่าเยี่ยมมากครับเอาขอตัวซอนพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม โอเคอ่ะขอตัวลาพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม ดีมากครับอ่ะลองเดาสิครับเปิดอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่ง
เป็นตัวอะไรดีครับ
ซอนลาแล้วอะไรคะ
ลาแล้วก็
ที <laughs>
เก่งมากครับเป็นตัวทีนะครับอ่ะเป่าตัวทีพร้อมกันครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เยี่ยมมากครับอ่ะขอตัวซอนใหม่นะครับมาซอนหนึ่ง
ผิดนิ้วค่ะผิดนิ้วคุณป้า
อ้าว
นิ้วกลางนิ้วกลางวางค่ะ นิ้วกลางอ่า
ตึ๊ดตึ๊ดโอเคเยี่ยมมากครับ อ่าตัวซอนนะครับหนึ่งสองสาม อาลาครับ เยี่ยมมากครับเอาที่ โอเคขออีกรอบหนึ่งนะครับหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ไม่เป็นไรครับอ่ะรอคุณป้าแป๊บหนึ่งนะครับ
ปิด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 
อ่าขอซอนลาทีติดกันเลยนะครับหนึ่ง
อย่า อย่าลืมหายใจเข้ากันด้วยนะคะก่อนจะหายใจออกเพราะทุกท่านจะเกร็งๆเอาใหม่นะก่อนที่จะเป่ายังไงคะหายใจลึกๆก่อนเนาะ
ใช่ครับหายใจเข้าทางจมูกก็ได้นะครับเนาะหนึ่งสองสาม
แล้วค่อยเป่านะคะ
โอเคครับเยี่ยมมากครับอ่าคราวนี้ทุกคนกลับมาที่ตัวซอนเมื่อกี้มันไล่ขึ้นใช่ไหมครับไล่ขึ้นเนี่ยเสียงยิ่งสูงเรายิ่งใช้ลมเยอะนะ โดยธรรมะมันจะขึ้นทีละนิดที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะครับเนาะ คราวนี้ เราจะไล่มันลงมาบ้าง อ่าคราวนี้มาถึงมือซ้ายบ้างครับ ปิดที่อยู่ข้างล่างจากตัวซอนเลยครับใช่ครับ
นิ้วชี้ค่ะ
ข้างหลังเนี่ยครับปึ๊บ ข้างหลังนะครับก็มันไม่มีรูใช่ไหมครับเอานิ้วโป้งดามมานิดนึงครับจะได้แน่นเนาะ อ่าโอเคครับ อ่าขอนิ้วชี้นิ้วเดียวก่อนนะครับพยายามปิดรูให้สนิทนะครับ
ที่สามรูก็ต้องปิด
ปิดเหมือน
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ
เดิมค่ะปิดให้สนิท
ข้างบนก็ต้องปิด
ค่ะ
อ่า คุณลุงครับนิ้วชี้นิ้วเดียวครับอ่าเยี่ยมมากครับเอานะ ดาวนะเป็นตัวอะไรนะครับหนึ่งสองสาม โอ้ดีมากครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ดีมากครับอ่ะคราวนี้เราใช้ลมเบาๆมันจะได้เป็นเสียงลักษณะแบบนี้ทุกคนฟังนะครับ โอเคพัดได้ครับ
ปิดให้สนิทนะคะ ปิดให้สนิท
โอเคครับ อ่าดีมากครับคือเสียง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องท้าทายเสียงต่ำๆเนี่ยครับจะเป็นเรื่องท้าทายใช้ลมค่อนข้างเบา
ค่ะ
เราก็ได้ฝึกควบคุมเนาะ
ค่ะ
อ่าความหนักความเบาของลมเรานะครับอ่าอันนี้คือตัวฟา
ฟา
ตัวฟานะครับอ่าไล่ลงมานะครับปิดสองนิ้วเลย อ่าหนึ่งสองสาม โอ้ดีมากครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับอันนี้คือตัวอะไรครับ
โดว่า
ยังครับเดาอีกครับ ใกล้แล้วครับ ยังไม่ตัวเลยครับ
ก็ก่อนหลังหลังจากเล
ซอนลา
มี มี
โดเลแล้วก็
มี
มี
มีใช่นี่คือตัวมีนะครับอ่า
มี
ขอปิดอีกนิ้วหนึ่งแล้วกันครับ
ค่ะ
ปึ๊บจะครบทุกรูแล้ว อ่าตอนนี้เหลือโอเค อะไรนะครับอ่าหนึ่งสองสาม ดีมากครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครั้งสุดท้ายนะครับหนึ่งสองสาม อ่าตัวสุดท้ายคือตัวโดแล้วครับ อ่าปิดหมดทุกอันเลยคือตัวโดนะครับ หนึ่ง สองปิดหมดทุกอันเลยครับคุณลุง
นิ้วก้อยนิ้วก้อย
นิ้วก้อย
อ่าใช่แล้วครับ
นิ้วก้อย นิ้วก้อย
ก้อยปิดอีกด้วยฮะเนี่ย
ใช่
นิ้วก้อยไปซ่อนไว้
ไม่ถึงแล้วครับ
ปิดไหม
<laughs> ปิดค่ะ
<laughs> ปิดครับ
อ๋อ
ปิดด้วยครับปิดหมดทุกรูเลย
โอ้โห
นิ้วนางไม่ปิด
บอกแล้วว่าเริ่มเริ่ม
อ้าว แล้วนิ้
<laughs> ให้ครบ
ท้าทายขึ้น
วนางอ่ะ
ทุกรูนะคะ อ๋ออ๋ออ๋อนั่นค่ะใช่แล้วค่ะ
<laughs> โอเคครับอ่าหนึ่งสองสาม เยี่ยมมากครับหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม ครั้งสุดท้ายนะครับหนึ่งสองสาม โอเคครับอ่า เดี๋ยวเราคราวนี้เราลองไม่เป่านะ เดี๋ยวเราจะมองดูกันว่า เราจะฝึกไล่เสียงกันที่โดยที่ไม่เป่านะครับจะได้จำได้ว่าโน้ตตัวโดคือปิดหมดเลย ตัวเลคือเปิดอันหนึ่ง
อืม
ตัวมีคือเปิดสองช่อง โอเคไหมครับเดี๋ยวลองดูนะอันนี้คือโดนะครับ
โด
อ่าเปิดนิ้วก้อยเป็น
เรนิ้วก้อยยกนิ้วก้อยด้านล่างค่ะค่ะ
เร อ่าเปิดอีกนิ้วหนึ่งเป็นม
เร มีี
เปิดต่อไปเป็นฟา
ฟา
เป็นซอนอ่า
ซอน
ขอกลับไปใหม่นะครับ เริ่มที่ตัวโดใหม่นะ
โดปิดหมดเลยค่ะโดปิดหมดเลย
ปิดหมดเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม โด
โด
อันนี้คือโดนะครับ เร
เร เลยยกนิ้วก้อยค่ะ
เรนะครับอ่า
เร
ดีมากครับ ถ้าคิดไม่ออกก็มองที่มือผมแล้วทำตาม ก็ได้เหมือนกันนะ อ่ะ ต่อไปมี
มี
ครับผม ต่อไปฟา ต่อไปซอน
ซอน
เยี่ยมมากครับ อ่า ต่อ ต่อเลยนะ เปิดมาลา
ลา ยกนิ้วนางค่ะ
ต่อไป ใช่ครับ
ด้านบนด้านบน
อ่า ดีแล้วก็ ที
ที
โอเค
เหลือนิ้วเดียว
ครับ
อืม
อ่า ปิดลงมาเหมือนกันนะครับ คราวนี้มีเคล็ดลับนิดนึงครับ เคล็ดลับนิดนึง อ่า เวลาที่เราเปิดนิ้วอะครับ ถ้าเรายกสูง สูงนี้เลยใช่ไหมครับ กว่าจะเอามาปิดมันก็เดินทางไกลมาก เรายกสั้นๆ ดีไหมครับ อ่า ยกสั้นๆเนาะ จะได้ปิดได้เร็วๆ คราวนี้เราจะฝึกยกสั้นๆกัน ดีนะครับ ยังไม่ต้องเป่านะ ฝึกยกสั้นๆนะ อ่า เริ่มจากโดก่อนนะครับ
ค่ะ
อ่า คุณลุงค่อยๆนะครับ
ชี้กลางนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางใช่ค่ะ
อืมไล่ไปไล่ไปเออนั่นแหละ
เออนิ้วก้อยข้างบนไม่มีค่ะ นิ้วก้อยข้างบนไม่มี
หืม ไม่มีอ่ะนิ้วก้อย
นิ้วก้อยนิ้วก้อยข้างบนค่ะ
ข้างบนข้างบนไม่ใช่นี่
อ่าแล้วก็นิ้วชี้
เออใช่ดิแล้วว่าว่ามันเกินมาได้ไงวะเนี่ย
หายไปไหน
นิ้วมันเกินมา
นิ้วมันเกินมาหน่อยฮะ
<laughs>
อ่า
อ่าแล้วนิ้วก้อย
ฝึกยกนิ้วต่ำๆนะครับ
งงอะ
แล้วยกต่ำๆนะ
อืม
ไม่ควรยกสูงนี้นะครับ เอาต่ำๆนะหนึ่ง
อืม
ได้ยัง
คุณลุงครบทุกรูไหมคะ
โอ้ย
ได้ยัง
ไม่
คุณลุงเริ่มเมื่อยมือ
นิ้วมันแข็งไงเข้าใจไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
มือมันแข็ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ คุณคุณลุงพักคอยดูก่อนได้นะครับ อ่ะ ยกต่ำๆนะ อ่ะโด เปิดมาเล
นิ้วก้อย
มีเปิดต่ำๆนะครับ
มีนิ้วนาง
เปิดต่ำๆครับ ฟา
ฟ้า
ซอน โอเค อ่ะ กลับไปที่เดิมใหม่นะครับ กลับไปที่เดิมใหม่ เอาต่ำกว่านี้ครับ ยกให้ต่ำๆเลย อ่ะ โดนะครับ ไปเล ไปมี ดีมากครับ ต่ำดีมากครับ ฟา แล้วก็ซอน โอเค คุณป้าต่ำดีครับ ขออีกรอบหนึ่งนะครับ ยกต่ำๆนะ อันนี้โดนะครับ ต่อไปเล ยกต่ำๆ มี ต่ำๆครับ คุณป้ายกต่ำๆ อ่า ฟา แล้วก็ซอน โอเค เยี่ยมมากครับ อ่า คราวนี้ เดี๋ยวเวลาที่เราเรียนเป็นเพลงใช่ไหมครับ ก็วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะครับ คือ วิธีที่สั้นที่สุดและง่ายที่สุด <laughs> คุณครูทำอะไรทำตามคุณครู เลียนแบบให้เหมือน โอเคไหมครับ เดี๋ยวเราจะเล่นเพลงที่เราเคยเรียนเรียนอ่านโน้ตกันไป
อืมค่ะ
ใช่ไหมครับ มีซอน มีซอน มี มี มี
หรือหรือเราลองมาอ่าเขาเรียกปรับเป็นให้คุณลุงคุณป้าเล่นโน้ตซ้ำๆดีไหมคะแล้วคุณครูเคลื่อนไหวดีไหมคะเผื่อเผื่อว่าเขาจะได้แบบจำได้น้อยๆก่อน
ได้ ได้ครับ ได้ครับ ได้ครับ
นะคะก็อาจจะทำซ้ำๆเป็นมีมีมีหรือซ่อนซ่อนซ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ ก็ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอันแรกก่อนนะครับ
ได้ค่ะ
บรรทัดแรกมีโน้ตตุมีโน้ตมีโน้ตแค่สองตัวเนาะ คือตัวมีกับตัวซอนใช่ไหมครับ อ่ะเดี๋ยวเอาตัวมีก่อน
ได้ค่ะ
อ่ะทำตามผมนะครับนะ แล้วค่อยจำไว้ด้วยกันนะครับ
ได้
ตัวมีนี่ครับ เหลือสองรู อ่าโอเคครับ นั่นแหละครับ ถูกต้องครับ เหลือสองรู อ่า ดีมาก อ่า แล้วลองเป่านะครับ หนึ่ง สอง สาม ดีมากครับ หนึ่ง สอง สาม อีกนะครับ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมมากครับ อ่า ตัวที่สอง คือตัวซอนนะครับ ตัวซอนก็คือ ดูผมนะ เปิดสองอันนี้
อืมเดี๋ยวปิดแล้วสิ
อันอันสามสามนิ้วบนอยู่เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องยก
อันล่างเนี่ย อืม
อ่า
เลย
ขอตัวซอนนะครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า เยี่ยมมากครับ
ยกสองนิ้วล่างค่ะนิ้วล่างนิ้วล่างยกหมดเลยอ่า
อ่า ใช่แล้วครับ อ่า ซอน หนึ่ง สอง สาม ดีมากครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ อ่ะ คราวนี้ได้มีกับซอนแล้วนะ เอาขอตัวดูผมนะ ตัวมี อ่า ลองดูครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า เยี่ยมมากครับ ได้อยู่ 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 เก่งมากครับ อ่า ลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม ดีมากครับ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมมากครับ อ่ะ ต่อไป กลับมามีเหมือนเดิมอีกแล้ว เนาะ เป็นมีซอนมี อ่า ลองดูผมนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ เยี่ยมมากครับ อ่า ขออีกสองรอบนะ หนึ่ง สอง สาม เยี่ยมมากครับ เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะ
ได้
ครึ่งทางแล้วครึ่งหลังแล้ว
เดี๋ยวปิด
ต่อไป
ครึ่งทางแล้วยังปิดไม่สนิท
ก็ซอน <laughs> ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรนะคะ
กระดิกนิ้วไว้ก่อนครับอ่า เหลือต่อไปถึงซอนมีเลยเลยนะ
ค่ะ
สองอันนี้เหมือนกันเลยใช่ไหมครับ เหมือนกันเลยนะ เดี๋ยวเราจะเล่นมีซอนมีซอนม
มี มี
เอาแค่นี้ก่อนครับแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อนนะอ่าดูผมก่อนนะครับ
เอายังเอายังไม่ครบนะคะได้ค่ะ
แค่นี้นะอ่าลองดูนะครับหนึ่งสองสามเยี่ยมมากครับ
อ่า
<laughs> อย่าแถมนะครับ เวลาเป่าเราก็เหมือนท่องโน้ตไปในไปในตัวด้วยนะครับอ่าลองดูครับหนึ่งสองสามเยี่ยมมากครับ
ค่ะ
ขออีกหนึ่งรอบนะ ขออีกหนึ่งรอบนะครับมาหนึ่งสองสามโอเค เก่งมากครับ เมื่อกี้มีแถมตอนนี้ผมด้วย ไม่เป็นไรครับ เป็นโน้ตพิเศษ อ่ะ สุดท้ายจบ มีมีโอเคไหมครับ ผมทำให้ดูก่อนนะพร้อมกันนะครับ ลองดูครับหนึ่งสองสาม
ได้ค่ะ จะขาดบ้างเกินบ้างเป็นอะไรไหมคะ
สนุกดีครับ เป็นเสียงประสานแล้วกันครับ อ่าเดี๋ยวเราลองพร้อมกันนะ ทุกคนดูตามมือผมนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลองเป่าไปด้วยกันนะครับ
ค่ะ
เวลาเป่า เวลาเป่าก็ลองโน้ตโน้ตไปในใจนะครับเนาะอ่ะหนึ่งสองสามโอ้เยี่ยมมากครับ
ค่ะ ดีไหมคะดีไหมคะ
ขออีกรอบนึงรอบสุดท้ายแล้วกันนะครับป่าหนึ่งสองสามโอ
ดีไหมคะดีไหมคะ
้ เยี่ยมมากครับ เก่งมากเก่งมาก
จังหวะดีมากแต่ว่าเสียงที่ออกมาอีกเรื่องหนึ่งนะคะ
<laughs> เสียงก็ฟังได้อยู่นะครับเราต้องใช้เวลาฝึกควบคุมลมนิดนึง
ฟังได้ไหมคะแล้ว ลองไม่มีคุณครูแล้วลองให้
อ่ะได้ได้ได้ครับได้ครับ
อ่าอ่า คุณครูนับให้นะคะ
อ่าหนึ่ง
อ่าลองเตรียมพร้อมค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมจะลองลองโน้ตลองโน้ตให้ด้วยแล้วกันนะครับหนึ่งสองสามมีซอน
ค่ะ มี ซอนมี
มี ซอน
ซอน
มีมีมี โอ้เยี่ยมมากครับ
พอจะ พอจะเป็นวงที่ใช้ได้ไหมคะออกงานได้ไหมคะใช้ได้นะคะ
ใช้ได้ครับใช้ได้ครับ ใช้ไปซื้อโอเลี้ยงได้
ออกงาน
ใช้ไปซื้อ
ออกงานศพเนี่ย
ออกงาน
อ่า
ไม่ได้นะคะ
งานล้างป่าช้าอะไร
จริง
งาน
ครับ
อ่ะนั้นทีนี้วันนี้คุณครูการฝากไว้สำหรับขลุ่ยนะคะ ถ้าเกิดท่านใดเพิ่งเข้ามาดูก็ย้อนกลับไปดูตั้งแต่แรกว่าได้ประโยชน์อะไรบ้างสำหรับการเรียนหรือการศึกษาขลุ่ยใน
ครับ
ในด้านดนตรีบำบัดของครูการ
ครับ
นะคะ นอกจากจะให้ความสุขสนุกสนานแล้วก็ยังได้ความรู้อีกนะคะ ฝากทุกท่านกลับไปทำกันบ้านดูนะคะ ในสิ่งที่เราได้มอบให้ไปนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งห้าคนก็ต้องขอลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ หวังว่าจะ ทุกๆท่านจะมีความสุขแล้วก็ได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เราได้แนะนำไปนะคะ กลับมาพบกับพวกพวกเราทุกๆคนได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะขอบพระคุณ